ลูก เท่าไหร่ก็ทำไปเถอะ นะเพราะว่าวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเราน่ะรอ รออยู่นะคะปีหนึ่งมีแค่เดือนเดียวเท่านั้น เติมพลังงานนะคะลูกนะ แล้วความคำถามทุกๆคำถามที่หนูถามต่อให้ไพ่จะบอกไม่ดีหรืออะไรก็ตาม หนูจะได้พลังงานชั้นเลิศจากวิญญาณบรรพบุรุษที่หลายๆคนถูกหวยเพราะฝันค่ะอุ้ยฝันพอดีเลยค่ะนะคะวิญญาณบรรพบุรุษมาบอกหวย ช่วงนี้คนแถวบ้านแม่นะถูกหวยเยอะมากเลยนะคะขอบคุณน้องหยกสุดหัวใจสำหรับขวดสมปรารถนาค่ะขอให้น้องหยกสมปรารถนาในทุกๆเรื่องราวที่น้องหยกต้องการเลยนะคะลูกนะสาธุนะคะอ่ะ ในในฐานะที่มาแล้วนะทุกคนเลยเดี๋ยวแม่มูให้นิดนึงนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาคาราชานมามิหังพุทธังพาเงินมาธัมมังพาทองมาสังฆังพาของมาเอหิมะมะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ